ความคาดหวังก็ เราต้องการชัยชนะ ในศึกเลือกตั้งอบจครั้งนี้นะครับ แล้วก็ มีความมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวราชบุรีเพื่อให้ บริหารเข้าไปบริหารอบจนะครับ ทำไมถึงมีความมั่นใจผมคิดว่าหนึ่งเนี่ย การเลือกตั้งอบจที่เกิดขึ้นก่อนกำหนด ในครั้งนี้เนี่ยที่ราชบุรีเนี่ย ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนราชบุรีเห็น นะครับ ดีว่า อันนี้มันเป็นการเมืองแบบที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ นะ คือพูดพูดง่ายๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นล่วงหน้าก่อนกำหนด ด้วยความที่นายกคนเดิมประกาศลาออก นะครับแล้วก็มาสมัครอีก นะครับเพียงเพื่อเหตุผลเดียวก็คือต้องการใช้เทคนิคในทางการเมือง เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในคิดว่าจะเอาชนะการเลือกตั้งไม่ได้เป็นการตัดสินใจโดยผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลยเอาตัวเองเป็นตัวตั้งไม่เห็นหัวประชาชนนะงั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนรับไม่ได้กับการเมืองที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ นะครับเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นตัวตั้งเท่านั้น ประการที่สองนะครับ ผมคิดว่า พี่น้องราชบุรีเนี่ย เอ่อเบื่อหน่ายนะครับแล้วก็ทนไม่ได้อีกต่อไปกับ ความไม่เปลี่ยนแปลงของราชบุรีจังหวัดราชบุรีเนี่ยทั้งการเมืองระดับชาติและการเมืองท้องถิ่น ล้วนถูกผูกขาดและควบคุมโดยตระกูลการเมืองบ้านใหญ่อยู่ไม่กี่ตระกูล ซึ่งมันส่งผลทำให้จังหวัดราชบุรีที่ควรจะมีศักยภาพมากกว่านี้ นะครับกลับหยุดนิ่ง นะครับแล้วการเมืองทั้งระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นไม่ได้ตอบโจทย์ ความต้องการและก็ปัญหาของพี่น้องราชบุรีเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่า พี่น้องราชบุรี อยากอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอยากเห็นราชบุรีที่ดีกว่านี้แล้วก็ไว้วางใจพรรคก้าวไกลที่เราทำงานด้วยความมุ่งมั่นด้วย ข้อมูลนะครับด้วยความสามารถด้วยนโยบายด้วยวิสัยทัศน์ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานการเมืองด้วยเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นตัวตั้งแต่เอาประชาชนเป็นตัวตั้งอยู่ในสมการของเราเสมอ งั้นเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ง่ายนะครับ ถือว่าเป็นการปะทะกันระหว่าง ก้าวไกลและบ้านใหญ่ทั้งหมดที่กำลังรวมตัวกันเพื่อต่อต้านความเปลี่ยนแปลงแต่เราก็เชื่อมั่นว่า ประชาชนราชบุรี พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความเปลี่ยนแปลงด้วยการส่งพรรคก้าวไกลไปบริหารจังหวัดราชบุรี
แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับบ้านใหญ่คะอย่างนโยบายหลักๆที่จะมาชูในสน ที่ราชบุรีอะค่ะ
ผมคิดว่าเราเตรียมนโยบายนะครับไว้พอสมควรไม่ว่าจะเป็นแน่นอนโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่านี้ได้นะครับ เมืองราชบุรีเป็นเมืองเกษตรใช่ไหมครับ เราปลูกอ้อยนะครับเลี้ยงหมู นะครับ ปลูกมันสับปะรด นะครับมะพร้าวแต่ บทบาทของการเมืองท้องถิ่นที่จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดนะครับเรื่องแหล่งน้ำ ที่ดีกว่านี้ได้เนี่ยที่ผ่านมาเราเห็นน้อยมากนะครับแล้วก็เตรียมไว้รวมถึงแม้กระทั่งการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักอีกอีกอันหนึ่งของราชบุรีเนี่ยก็ไม่ไม่ได้รับการส่งเสริมจากการบริหารของท้องถิ่นเท่าที่ควรนะนี่ยังไม่ต้องนับปัญหาอย่างอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษาเรื่องน้ำเสียนะครับ เหล่านี้เนี่ยขนส่งสาธารณะนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าทีมนโยบายของพรรคนะครับที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างทีมส่วนกลางและก็ ทีมท้องถิ่นของเราทีมทีมจังหวัด ทีมก้าวไกลในจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ย มีความพร้อมที่จะผลักดันและก็บริหารนโยบายของเราให้เป็นจริงนะครับแล้วก็คิดว่า ยิ่งถ้า เราสามารถเปลี่ยนแปลงการเมืองราชบุรีได้ตั้งแต่ท้องถิ่นการทำงานการเมืองท้องถิ่นที่คู่ขนานไปกับการเมืองระดับชาติอันนี้ จะยิ่งทำให้ ตอบโจทย์กับพี่น้องราชบุรีมากขึ้น
ค่ะแต่ว่าอย่างในพื้นที่ราชบุรีไม่มีสสของพรรคก้าวไกลเลยถ้าสมมุติว่าเอ่อได้รับการเลือกตั้งรับชัยชนะในในจังหวัดราชบุรีอะค่ะการทำงานที่จะประสานกับท้องถิ่นกับสสอะไรพวกเนี้ยค่ะเราจะประสานการทำงานร่วมกันไปได้ยังไงบ้างคะ
ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นนะครับ แม้ว่าเรายังไม่ได้รับคะแนนพอที่จะชนะสสเขต แต่ คะแนนพรรคก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอย่างน้อยเป็นพื้นฐานแสดงว่าให้เห็นว่าพี่น้องราชบุรีพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกล นะครับ แล้วถ้าเกิดเราได้รับชัยชนะเรื่องอบจเราคิดว่าไม่ได้มีปัญหา ในการที่จะประสานงานกับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนต่างๆนะครับรวมถึงกลุ่มต่างๆนะครับ ภาคประชาสังคมนะครับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ประกอบการเรา เราคิดว่าเรา เมื่อถ้าเราไม่ได้ใช้ผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นตัวตั้งเอาเป้าหมายของคนส่วนใหญ่เป็นตัวตั้งเราว่ายังไงก็ประสานงานได้ก็เหมือนกับสสเขตของเราที่ ได้เป็นสสเขตไปนะครับแล้วสามารถทำงานร่วมกับท้องถิ่นไม่ว่าจะมีความยึดโยงกับพรรคการเมืองอื่นเราก็คิดว่าเราเราทำงานกันได้ นะครับได้ไม่มีปัญหา
อย่างอย่างในพื้นที่ของราชบุรีอะค่ะต่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องตัดสินเรื่องอ่าศาลรัฐธรรมนูญแแล้วเรื่องคดียุบพรรคจะส่งผลกับการการหาเสียงการเลือกตั้งในนายกอบจ ที่ราชบุรีด้วยไหมคะ
ก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับการเลือกตั้งการหาเสียงก็คงดำเนินต่อไป นะครับไม่ได้กระทบอะไรเพราะว่า เราเชื่อครับว่ายังไงไม่ว่าผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่เจ็ดสิงหาเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องประชาชนคนราชบุรีก็ยังต้องการความเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ การเมืองท้องถิ่นไม่ไม่ได้บังคับให้สังกัดพรรค นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ได้หวั่นใจอะไรแกนนำพรรคก้าวไกลสสพรรคก้าวไกลก็ ยังตอนนี้ก็วางแผนไว้ ว่าจะมาช่วยลุยหาเสียงเต็มที่เพราะอันนี้เป็นศึกแรก นะครับของพรรคก้าวไกลอย่างเป็นทางการที่จะ ลงชิงชัยอบจนายกอบจครับ
ก็คือจะวัด เสียงกับพื้นที่อื่นๆที่พรรคก้าวไกลเนี่ยส่งด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อยังไงนะครับ
เหมือนจะวัดวัดเสียงค่ะเหมือนอย่างเสียงว่าในพื้นที่ของพรรคก้าวไกลที่ส่งในหลายจังหวัดอะค่ะอย่างราชบุรี
คงไม่ได้คงไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะครับ เอ่อต้องย้ำว่าการเลือกตั้งราชบุรีครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนกำหนด นะครับเราไม่ได้ลองมาลอง ส่งลงเลือกตั้งเล่นๆเพื่อวัดเสียงหรือหยั่งเสียงของพรรคนะครับ แต่เราจำเป็นต้องลงเพราะเราเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่แรกว่าราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัด ที่ทีมงานของเรามีศักยภาพแล้วเราคิดว่าเป็นจังหวัดที่พร้อมที่จะเปิดให้กับการเปลี่ยนแปลงในระดับท้องถิ่นด้วยนะครับ และการเลือกตั้งเมื่อมันเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าเกิดขึ้นโดยที่ ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ นะครับ ผมเชื่อว่า เราแต่เกิดขึ้นเพราะ ต้องการช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองแค่นั้น นะครับดังนั้นเนี่ย ต้องส่งลงส่งลงไม่ใช่เพื่อหยั่งเสียงแต่ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าประชาชนที่เนี่ยประชาชนคนราชบุรี ไม่ได้ ไม่ไม่ได้อยากอยู่กับที่เดิมไม่อยากอยู่กับการเมืองแบบเดิมของตระกูลไม่กี่ตระกูลคิด คิดตัดสินใจทำอะไรโดยที่ไม่ได้เห็นหัวประชาชนการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นการสั่งสอนนะครับเป็นโอกาสที่พี่น้องราชบุรีจะสั่งสอน นักการเมืองที่คิดแบบเดิมๆก็ได้นะครับ งั้นผมคิดว่าเราลงเราเรามาลงเลือกตั้งย้ำอีกทีไม่ได้มาเพื่อวัดคะแนนเสียงไม่ได้มาเพื่อหยั่งเสียงหยั่งกระแสแต่ต้องการเข้ามาบริหารเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับพี่น้องราชบุรีจริงๆ นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่า ว่าที่นายกอบจของเรานะครับคุณหมุน ชัยรัตน์เนี่ยก็มีความพร้อมนะครับก็ เป็นครอบครัวคนราชบุรีมาแต่กำเนิดนะครับเติบโตที่นี่เรียนจบก็มาทำธุรกิจต่อที่นี่นะครับเป็นผู้ประกอบการนะครับระดับกลาง แล้วก็เข้าใจความเจ็บปวด นะครับของคนราชบุรีดีเข้าใจความต้องการนะครับของคนราชบุรีดีเห็นว่าราชบุรีเนี่ยจริงๆมีศักยภาพหลายอย่างแต่มันหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลงเลยยังไงนะครับ
ถามอย่างอื่นไหมคะ
ครับ
พี่ตอบยัง เดี๋ยวสวัสดีค่ะ อย่างวันที่เจ็ดที่จะมีการตัดสินคดียุบพรรคเห็นที่พรรคมีการทำกิจกรรมหลายอย่างเลย รวมถึงอาจารย์ปิยบุตรก็จะมาเลคเชอร์ด้วยค่ะ
ครับ ก็ก็จริงๆสืบเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยถามกันมาเยอะ ผ่านสสเขตบ้างนะครับโทรมาถามที่พรรคบ้างส่งข้อความมาถามบ้างว่าถ้าอยากจะมาให้กำลังใจเนี่ย จะจะให้มาที่ไหนบางคนก็ถามอยากบอกว่าจะมาที่สภาไหมเพราะว่านั้นเป็นวันประชุมสภาใช่ไหมครับบางคนก็ ถามว่าเขาจะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ไหม เราก็เลยแบบว่าอ่ะ สภามันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนักที่จะต้อนรับคนเยอะๆนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็เช่นกันเราก็เลยดังนั้นก็เลยคุยกันว่างั้นเตรียมสถานที่ไว้รองรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการมาให้กำลังใจที่ที่พรรคดีกว่านะครับ น่าจะสะดวกกว่าก็เลยก็เลยเป็นที่มาของการที่เชิญชวนนะครับ แล้วก็เตรียมกิจกรรมไว้รองรับพี่น้องประชาชนที่จะมาให้กำลังใจพรรคก้าวไกล ก็คือ ตอนบ่ายเนี่ย ก็ ฟังเราก็จะตัดเตรียมการถ่ายทอดสดนะครับในการฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญส่วนสสก็คงต้องฟังอยู่ที่สภาเพราะยังประชุมสภาอยู่แต่ว่า เสร็จสภาเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะรีบกลับไป นะครับพบปะกับพี่น้องประชาชนที่พรรค นะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อย่างคลิปที่ออกมาล่าสุดที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อสุดสัปดาห์ค่ะ หลายๆคนก็มองว่า
อ๋ออย่าคิดอะไรบ้างครับ เอ่อ อาจจะอาจจะตีความมันเกินเลยนะครับ ผมคิดว่าเราเราไม่ใช่เป็นการที่จะมาบอกใบ้ผู้นำรุ่นสามพรรคใหม่อะไรเรายังจนถึงวันนี้เนี่ยเรายังต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดจนวันสุดท้ายแล้วเราก็ยังมั่นใจว่าโดยด้วยหลักกฎหมายและข้อเท็จจริงนะครับ พรรคก้าวไกลไม่ควรจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคลิปใหม่อีกอันนึง นะครับ ที่ยังยืนยันว่าเรายังต่อสู้และไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคในครั้งนี้และ ไม่เห็นด้วยกับการกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกระทำการล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองนะครับ แล้วก็ ในวันศุกร์นี้ ผมกับคุณพิธาก็จะแถลง นะครับเป็นการแถลง ปิดคดีกับ ประชาชน กับสาธารณะหลังจากที่เราได้ส่ง คำแถลงปิดคดีกับศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับ
ค่ะ อย่าง เอ่อ มีการปล่อยคลิปออกมา มีนักวิชาการบางคนนะคะ ต่อเขาก็มองว่าเออพรรคก้าวไกลรู้อยู่แล้วว่าอาจจะไม่รอดในคดีนี้ก็เลยเหมือนปล่อยออกมาเพื่อที่จะเรียกมวลชนอะไรแบบเนี้ยค่ะต่อ
เอ่อไม่ไม่มีความจำเป็นไม่ได้มีความเจตนาจะเป็นแบบนั้นนะครับ เอ่อ ไม่งั้นวันศุกร์นี้ผมกับคุณพิธาคงไม่ตัดสินใจแถลงปิดคดีครั้งหนึ่งต่อสาธารณะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเรา เรายังต่อสู้จนนาทีสุดท้ายเพื่อความถูกต้อง ความชอบธรรมและหลักกฎหมายหลักนิติรัฐที่ ควรจะเป็นในสังคมไทยนะครับ ก็ อย่าเพิ่งตีความเกินเลยนะครับผมกับคุณพิธายังอยู่
ค่ะ ต่ออย่างคุณสิริกัญญาก็มีหลาย ๆ สื่อไปถามแล้ว อย่างหลังจากที่ปรากฏในคลิปที่ออกมาล่าสุดอะค่ะว่าถ้าเกิดในแนวทางที่เลวร้ายที่สุด ศาลตัดสินว่าพรรคให้โดนยุบอะไรแบบนี้ค่ะ คุณสิริกัญญาก็มองว่าพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเจนเจนใหม่ ในส่วนของคุณชัยธวัชมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะความเหมาะสมของคุณสมบัติของคุณสิริกัญญา
บุคลากรในพรรคเรามีคุณภาพเยอะ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและการและบริหารประเทศหลายคนนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ใช่เวลาที่มาพูดคุยกัน นะครับเป็นเรื่องภายในพรรค นะครับแล้ว คนในพรรคเนี่ย ก็ ยังเห็นว่า คำวินิจฉัยในวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ย จะเป็นคุณกับพรรคก้าวไกลนะครับด้วยหลักกฎหมายและข้อเท็จจริงที่เราต่อสู้อย่างถึงที่สุด จะสัมภาษณ์ว่าที่นายกผมสักหน่อยไหม
สาม
อ่าจะได้รู้จักกันนะครับ
นายก
ผมเรียกว่าที่นายกแล้วไม่ใช่ว่าที่ผู้สมัคร อ่ะ
ครับผม
เอาต้องหนีไหมครับอ่ะ
เชิญตรงนี้ค่ะ
เอามาช่วยกัน มาช่วยหนีบหน่อยมาช่วยหนีบหน่อย
จะถือให้ก็ได้ครับพี่ เสียดีกว่ามา
เอาไปเยอะ
แต่ต้อง
อาจารย์
ครับ เชิญเลยครับ
ถามถึงความตั้งใจในสนามอบจความตั้งใจ
ครับ ครับผม โดยส่วนตัวนะครับ ผมก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ที่จะทำสิ่งดีๆนะครับ ให้เกิดขึ้นกับชาวราชบุรี ต้องการเปลี่ยนแปลงราชบุรีไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับ จากเดิมที่ผ่านมานะครับ การเมืองแบบเก่าๆนะครับ มันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วนะครับ จากเมืองราชบุรีนะครับ วันนี้การต่อสู้กับการเมืองเก่าหรือบ้านใหญ่ต่างๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่ผมจะออกมาต่อสู้ในวันนี้นะครับ สิ่งสำคัญประชาชนต้องรวมพลังกันนะครับและแสดงเจตจำนงที่ว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงราชบุรีไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับวันนี้อยากให้ทุกคนชาวราชบุรีออกมาแสดงพลังเลือกผมชัยรัตน์ ศักดิ์อิสรพงศ์พรรคก้าวไกลครับขอบคุณครับ
ระยะเวลาหลังจากเนี้ยค่ะที่จะต้องใช้ในการหาเสียงมันค่อนข้างที่จะสั้นเราจะใช้กลยุทธ์อะไรในการที่จะคว้าคะแนน
ผมก็คิดว่าผมคงต้องทำงานอย่างหนักนะครับในการลงพื้นที่นะครับจาก ความเขาเรียกอะไรอะ ความคิดที่ ของระบบการเมืองแบบเก่านะครับที่ต้องการชิงความได้เปรียบนะครับโดยการลาออกนะครับทำให้ผมเหลือเวลาเพียงแค่สามสิบวัน ในการที่ต้องทำการทำการบ้านอย่างหนักและทำการอย่างหนักในการที่จะทำความเข้าใจนโยบายต่างๆที่ผมได้คิดไว้เพื่อชาวราชบุรีนะครับมีนโยบายต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะครับ ผมต้องลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจนะครับอย่างน้อยทุกท่านที่สนใจนโยบายของก้าวไกลก็สามารถที่จะสแกนติดตามในเพจของ พรรคก้าวไกลราชบุรีได้นะครับที่จะอัปเดตนโยบายและ เผยแพร่นโยบายตลอดนะครับอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อแชทเข้ามาถามได้ในเพจนะครับเรามีเวลาน้อยจริงๆครับเราอยากทำงานให้ประชาชนนะครับเราอยากเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีนะครับเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากนะครับทีมงาน ต่างๆนะครับทีมงานของพรรคหัวหน้านะครับที่ปรึกษานะครับเรามี backup ที่แข็งแกร่งนะครับที่จะมาเปลี่ยนแปลงราชบุรีจากการที่ถูกแช่แข็งจากการเมืองเก่ามาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะครับตรงนี้คือจุดเปลี่ยนแปลงที่ทุกคน ชาวราชบุรีจะต้องออกมาแสดงพลังกันครับในวันที่หนึ่งกันยาครับขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวต้องขอตัวไป
ค่ะได้
จองคิวครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ